ครับอยู่กับใครครับวันนี้
อันนี้เป็นของอบตโนนค่าตำบลโนนค่าสูงเนินเราเนี่ยแหละครับ
วันนี้เราจะเตรียมงานเนาะพรุ่งนี้เรามีอะไรมาโชว์ครับ
ก็หลักๆเราส้มโอเลยครับเพราะว่าของเราก็เป็นแหล่งผลิตส้มโอ
ส้มโอเลยนะนนค่าส้มโอ
ค่ะขาย
ยุ
พันธุ์ดีสองพันหลัก
ผลิตไม่ทัน
ครับผม
ๆขาวพันธุ์ขาวน้ำผึ้งขาวแตงกวาคือสายขาว
ขาวน้ำผึ้งกับ ทองดีเรามีไหม
แล้วก็ทองดีกับสายแดง
ครับ
ครับ
อยู่กับคุณอะไรเอ่ย
ผมมนสันนะครับ อันนี้ น้องอ้อ
ตำแหน่งน้องอ้อ
น้องอ้อตำแหน่งไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องบอกอะไรเป็นเจ้าหน้าที่แล้วก็พี่ตู่ครับอยู่ด้วยกัน
<laughs> ครับผม ครับผมจากอบต.โนนค่านะครับนะ
ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะพี่
ครับผมขอบคุณครับอยู่คุณอะไรครับ
ค่ะ
อยู่กับใครเอ่ย
อยู่กับน้องๆหัวหน้าสำนักปลัดหัวหน้าช่างผอกองช่างค่ะน้องเคาะ
วัน พรุ่งนี้เรามีอะไรมาโชว์บ้างกุจิก
ก็มีผลิตภัณฑ์ของชุมชนเป็นผลิตภัณฑ์ของท้องถิ่นเราเองค่ะ เป็นงานจักสาน
อ๋อของผู้ใหญ่
งานจากมือของกลุ่มสตรี
เจริญดีสูงเนินใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็ของผู้ใหญ่วิไลลักษณ์ศิลปพรด้วยค่ะ
ครับผมของดีเยอะเลยกุจิกพรุ่งนี้มาชมเนาะ
ค่ะ แล้วก็มีข้าวทอดค่ะ
ข้าวทอดด้วย
ข้าวทอดของตำบลกุจิกค่ะ
อันนี้เป็นอบต.เนาะ
ค่ะ เป็นอบตกุจิกค่ะ
องค์การบริหารส่วนตำบลกุจิกนะครับ
ค่ะ
พี่อะไรเอ่ยชื่อเล่นพี่อะไรเอ่ย
ยาค่ะ
พี่ยาง
ค่ะ
ครับผมขอบคุณพี่มากนะครับ
ค่ะ